พระเทวทัตทำตัวใกล้ชิดประชาชนจึงได้ผ้ามูลค่าหนึ่งแสนบาท ท่ามกลางข้อครหาว่าไม่คู่ควร พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนำภิกษุผู้เป็นศิษย์ประมาณ หนึ่งพัน รูป ทั้งสองภิกษุเป็นบริวารรูปละห้าร้อย เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพระเชตวัน กราบทูลลาจาริกไปยังกรุงราชคฤห์ ถึงแล้วชาวกรุงได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแก่พระภิกษุผู้มาถึง คือถวายอาคันตุกะทานต้อนรับ ต่อมาวันหนึ่งพระสารีบุตรฉันภัตตาหารแล้วได้กล่าวอนุโมทนาทานด้วยเหตุสี่ประการดังนี้ หนึ่ง ผู้ถวายทานให้ทานคนเดียวไม่ชักชวนผู้อื่นร่วมด้วย เขาย่อมถึงพร้อมด้วยโภคะ คือโภคสมบัติ ในที่ที่ตนเกิดแล้ว แต่ย่อมไม่ถึงพร้อมด้วยบริวาร คือมิตรสหาย ในที่ที่ตนเกิดแล้ว